สวัสดีครับแฟนแมตช์มวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกวันลุมพินีนัดที่140นะครับ ในประจำวันศุกร์ที่30มกราคม 2569 นัดส่งท้ายเดือนนะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยลุมพินี เริ่มแข่งขัน 18:30 น.เป็นต้นไปนะครับ วันนี้พงจิก็จะมาออกทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับและพาแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับไปดูรูปร่างเนื้อตัวนักมวยหลังช่างกัน ก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่แรกที่จะออกทัศนะนะครับเป็นคู่ที่2ของรายการครับเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือฉลามขาวทีมเมดี้ซาตูนะครับหรือฉลามขาววินัมมวยไทย นักชกวัย 19 ปีครับสูง 180 เซนติเมตรนะครับมวยจากจังหวัดปราจีนบุรีช่วงหลังผลงานฟอร์มของฉลามขาวก็มีเคลื่อนไหวในมวย 3 ยกครับในรายการมวยฮาร์ดคอร์ มี RWS บ้างนะครับไฟนี้มาเปิดตัวในรายการ ONE นะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้คือรันมะนักชกดาวโรจากญี่ปุ่นนะครับสูง 178 เซนติเมตรนะครับไฟนี้ก็มาเปิดตัวประเดิมในรายการ ONE เช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกนี่ดูว่าฉลามขาวจะดูเหลื่อมๆอยู่นิดหนึ่งนะครับเนื้อตัวดูแน่นนะครับดูเป๊ะดูหนาตันด้วยกันทั้งคู่คู่นี้เชิงชกของทั้งคู่นะครับฉลามขาวนี่เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาเชิงดีตั้งรับเก็บกันนะครับดักเตะดักต่อยคอยโต้คอยสวนนะครับแต่เวลาโดนโต้หนักๆโดนเจ็บๆนี่ฉลามขาวก็ต้องเก็บอาการซ่อนอาการให้ดีนะครับเพราะว่าเดิมๆเนี่ยมีความบอบบางนะครับ ส่วนคู่ชกด้านรันมะและที่เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดูคล่องแคล่วรวดเร็วเข้าออกไว ทักษะเบสิกดีครับรันมะรันนี้ซ้ายอันตรายนะครับแต่ว่าช่วงชกดูจะสั้นกว่านิดหนึ่งนะครับคู่นี้ถ้า วัดกันที่อาวุธมวยนี่ดูแล้วก็ประเภทตุบตับแล้วก็หนักแรงด้วยกันนะครับต่างฝ่ายต่างก็ลำหักลำโค่นดีนะครับวัดกันเลยครับระหว่างขวากับซ้ายเมื่อเปลี่ยนกันแล้วครับคู่ที่ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านรันมะนะครับดูว่าซ้ายหนักแรงครับรายนี้วงนอกแข้งจะวางแม่นแล้วหมัดนี่ต่อยได้คมนะครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำนี่ออกเป็นชุดเหมือนกันเวลาโดนต่อโดนทีต่อทีนี่ดูแล้วจะจัดจ้านแล้วก็คล่องกว่านะครับคู่ที่2ของรายการครับออกชอบที่รันมะจากญี่ปุ่นนะครับมองด้วยชนะเจ้าฉลามขาวทีมเมดี้ซาตูนะครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับข้ามมาที่คู่ที่7ของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับมาดูฝั่งทางด้านแอนตาคาเซมก่อนครับทางซ้ายมือนะครับแอนตาคาเซมครับนักชกวัย 26 ปีสูง 183 เซนติเมตรจากประเทศเบลารุสนะครับผลงาน3ไฟต์หลังของแอนตาในรายการ ONE นี่ฟอร์มสดนะครับชนะมารวดน็อกไป 2 ชนะคะแนน 1 นะครับโดยที่ผลงานไฟต์ล่าสุดของแอนตาคาเซมนี่โชว์ไว้ดีนะครับชนะน็อกที่ 3 ครับศอกผีดิบอย่างเมืองไทยพีเคแสนชัยเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คือฮัมซา ลาชิตนะครับนักชกวัย 26 ปีสูง 180 เซนติเมตรจากประเทศโมร็อกโกนะครับผลงานไฟหลังสุดของฮัมซ่าในรายการวันนะครับก็มาชนะน็อกที่2นะครับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลตั้งแต่ตุลาคมปี 68 นะครับผลงานไฟล่าสุดของทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างก็ชนะน็อกมาด้วยกันนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วไม่ห่างนะครับใกล้เคียงคู่ขี้เนื้อตัวดูเป๊ะดูเปี้ยด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้เชิงชกของทั้งคู่นะครับแอนตาคาเซนนี่เป็นมวยรูปร่างดีหมัดอันตรายนะครับขวาซ้ายดูลุ้นได้เป็นมวยที่ basic หมัดดีนะครับต่อยหน้าต่อยท้องนะครับรายนี้ช่วงหลังนี้ก็สดมากๆสดจากยุโรปตะวันออกประเทศเบลารุสเลยนะครับ ส่วนคู่ชกด้านฮัมซ่ารายนี้ก็เป็นมวยขวาพันดุครับเป็นมวยเตะต่อยอาวุธแรงครับกล้าแรกกล้าชนรำหักลำโค่นดีมีลูกหนักมีลูกขู่นะครับล่าสุดนี้ก็โชว์ไว้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าไฟนี้เจอมวยฟอร์มสดอย่างแอนตาคลาเซมเนี่ยจะต้านไหวไหมก็ต้องติดตามนะครับคู่ที่ 7 ของรายการครับคู่นี้หนักแรงทั้งคู่จะมีนับมีน็อกไหมก็ต้องมาดูกันนะครับรูปร่างช่วงชกใกล้เคียงอายุอานามไล่เรี่ยแล้วก็อาวุธมวยดูคล้ายคลึงนะครับเมื่อเป็นเรื่องไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านมวยฟอร์มสดอย่างแอนตาคลาเซมนะครับชกรายการวันตลอดครับความคุ้นชินนี่ดูว่าดีกว่าแล้วเบอร์ดีเบอร์ใหญ่แอนตาคลาเซมปะทะมาโชคโชนนะครับแล้วช่วงนี้กำลังมั่นใจด้วยคิดได้ทำได้โดนต่อโดนทีต่อทีปะทะกันไปเนี่ยมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่ที่7ของรายการครับชอบที่แอนตาคลาเซมจากเบลารุสมองว่าชนะฮัมซ่าราชิดจากโมร็อกโกนะครับ แล้วก็มาที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่8ของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับซ้ายมือครับนี่คือเป๊ปซี่สจารุวรรณนะครับหรือเป๊ปซี่โสพลออโต้แอร์หรือเพชรพยุงชอเกตวีนาตัวเดียวกันนะครับนักชกวัย 23 ปีครับสูง 173 เซนติเมตรมวยจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเป๊ปซี่รายนี้ช่วงหลังก็จะชกอยู่ในรูปแบบ 5 ยกนะครับในศึกในสายของกลุ่มพลังใหม่ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนสิงห์ธนวัฒน์นกยีนราชกระบังนะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนธันวาคม 68 ที่ผ่านมา ส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้คือเพชรเมืองเดชจากติ๊กอุบลนะครับนักชกวัย 19 ปีสูง 179 เซนติเมตรมวยจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังก็เช่นเดียวกันครับชกอยู่ในศึกในสายของกลุ่มพลังใหม่ฟอร์มก็มีแพ้คะแนนให้กับสิทธิศักดิ์สประสบโชคที่สนามมวยราชดำเนินนะครับเมื่อมกราคม 69 ที่ผ่านมานะครับ คู่ที่8ของรายการครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเล็กใหญ่ดูต่างกันเห็นนะครับความสูงความยาวดูเพชรเมืองเดชครับทางขวาจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับส่วนเป๊ปซี่จะดูเล็กดูสั้นกว่า คู่นี้เนื้อตัวดูเป๊ะทั้งคู่ในส่วนของเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับแป๊บซี่นี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยครบเครื่องครับนอกได้ในแข็งแกร่งรายนี้เก่าเกมกระดูกดีนะครับผลงาน5ยกฟอร์มหลังก็ดูจะสดขึ้นมานะครับแต่ว่ารูปร่างนี่จะดูเสียเปรียบช่วงนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเพชรเมืองเดชครับรายนี้เป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวครับชนตื้อเดินเสียบเดินแทงเป็นมวยที่ขยันแล้วก็ความพยายามใช้ได้ตามทรงก็ต้องเบียดติดชิดในนะครับชนทะเลาะถ้ามายึกยึกยักยักนี่รับแข้งรับหมัดได้นะครับรายนี้ก็ต้องลุ้นเข่าไปปลายนะครับนอกจากเข่าในที่ดูดีแล้วเพชรเมืองเดชก็ต้องเสริมหมัดเสริมศอกนะครับถ้ามีแต่เข่าอย่างเดียวก็ดูว่าเหนื่อยนะครับเพราะว่ากว่าจะถึงตัวก็ต้องฝ่าดงแข้งดงหมัดรับอาวุธนะครับคู่ที่8ของรายการครับคู่นี้จากศึกสายกลุ่มพลังใหม่ส่งเข้าประกวดด้วยกันทั้งคู่เมื่อเป็นเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบรังฝั่งทางด้านรุ่นพี่อย่างแป๊บซี่นะครับรายนี้จังหวะมวยดีแป๊บซี่มีรุกมีรับนะครับวงนอกเก็บกันบังโต้วงในไล่แขนดันแทงดันสู้นะครับใกล้ๆมีหมัดมีศอกเป็นอาวุธรับเบียดไปเบียดมาพี่ทีน้องทีเนี่ยอาวุธมวยดูจะหลากหลายแล้วก็มีเยอะกว่านะครับคู่แปดของรายการครับชอบที่แป๊บซี่สจารุวรรณมองดูว่าชนะเพชรเมืองเดชจากติ๊กอุบลนะครับ แล้วก็ข้ามมาที่คู่ที่10ของรายการครับเป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเจ้าอิหม่ามกาจีเอฟนะครับนักชกวัยนักชกดาวโรจน์นะครับจากแดนหมีขาวประเทศรัสเซียนะครับ สำหรับรูปร่างช่วงนี้ประมาณสัก170เซนติเมตรนะครับดีกรีนี่ก็ระดับแชมป์เหรียญทองมวยสมัครเล่นรัสเซียหลายสมัยเลยนะครับไฟนี้ก็มาประเดิมในรายการวันนะครับ ส่วนคู่ชกทางด้านขวามือรายนี้คือลุ่งเรืองเล็กเทียนมวยไทยนะครับนักชกวัย 20 ปีสูง 164 เซนติเมตรมวยจากอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของลุ่งเรืองเล็กในรายการวันนะครับมาชนะคะแนนพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power เมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเล็กใหญ่ดูต่างกันเห็นเลยครับความสูงความยาวนี่ อิหม่ามกาจีเอฟจากรัสเซียนี่จะดูได้รอยกว่าแต่ว่าด้านข้างจะดูบางนะครับขณะที่ลุ่งเรืองเล็กนี่จะเล็กแล้วก็สั้นกว่าเสียเปรียบช่วงแต่ได้ทางกว้างทางหนานะครับเนื้อตัวก็ดูเปี้ยด้วยกันทั้งคู่คู่นี้เชิงชกของทั้งคู่นะครับ อิหม่ามกาจีเอฟนี่ก็จากแดนหมีขาวรัสเซียครับเป็นมวยประเภทแหมขวาได้ไซส์ดีนะครับทรงมวยแกโยกโยกนะครับดักเตะดักต่อยแล้วก็ดูคล่องแคล่ว เสด็จเท้าดีนะครับเคลื่อนไหวตลอดทรงมวยนี่จะเป็นประเภทสมัครเล่นนะครับรายนี้วงนอกดูดีแน่แต่พอประกบในนี่จะแก้เข่าได้ไหมก็ต้องมาดูกันนะครับส่วนคู่ชกทางด้านลุ่งเรืองเล็กรายนี้เล็กกว่าสั้นกว่านะครับเป็นมวยครบเครื่องครับบูได้บุญได้อาวุธแรงนะครับเดินได้ถอยเป็นนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในแต่เวลาเจอพวกเข่าเหนียวเหนียวหรืออาวุธแรงๆก็มีชะงักมีคิดหนักเหมือนกันนะครับ คู่ที่10ของรายการครับคู่นี้ ไทยปะทะรัสเซียรัสเซียปะทะไทยนะครับเมื่อเป็นเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งนักชกชาวไทยของเรานะครับอย่างรุ่งเรืองเล็กนะครับรูปร่างนี่จะดูสั้นกว่านะครับแต่ว่ารายนี้ทักษะมวยดีนะอาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องเลยครับต้นๆนี้ก็มีลูกหนักแรงนะครับมีลูกเตะขาเจาะยางแล้วก็มีหมัดมีศอกที่เปลี่ยนเกมได้นะครับส่วนเข่าในนี่โอ้โหประเภทเหลี่ยมเข่าดีครับจับล็อกเหนียวมีทั้งเด้งมีทั้งยัดมีทั้งกระทุ้งนะครับต้นๆนี่ถ้าไม่พลาดล่วงหล่นนะครับบทเบียดเสียดสีปะทะกันไปนี่ดูแล้วเองที่คาดทีดูจะเก่าเกมกว่านะครับคู่ที่ 10 ของรายการครับออกชอบที่รุ่งเรืองเล็กเทียนมวยไทยมองด้วยชนะอิหม่ามกาจีเอฟจากรัสเซียนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่ 11 ของรายการนะครับคู่นี้เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับซ้ายมือครับนี่คือสันเพชรสอสละชีพนะครับนักชกวัย 25 ปีสูง 173 เซนติเมตร มวยจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับผลงานฟอร์มหลังของสันเพชรนะครับในรายการวัน 3 ไฟชนะ 2 แล้วก็แพ้ 1 นะครับโดยที่ผลงานไฟล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรเมืองศรีที่99นะครับเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้สูงยาวดีเหลือเกินครับนี่คือจรัสชัยแม็กจันดีหรือจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์สออัธชัยตัวเดียวกันครับนักชกวัย 18 ปีครับมวยจากอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังผลงานฟอร์มหลังในรายการวันของจรัสชัยนะครับ มาชนะนกที่1นะครับเพชรวังหินลูกพยาไกรภักดีเมื่อเดือนเมษายนปี 68 นะครับแล้วก็หยุดหายจากรายการวันไปพักใหญ่เลยนะครับไฟนี้ก็กลับมาอีกครั้ง คู่นี้ดูจากรูปร่างช่วงชกนี่ดูว่ารุ่นน้องอย่างจรัสชัยทางขวานะครับดูจะได้สูงได้ลอยแล้วก็ดูได้ใหญ่ส่วนรุ่นพี่ทางซ้ายมืออย่างสันเพชรนี่จะดูเล็กดูสั้นกว่านะครับเนื้อตัวดูจากรูปเนี่ยจรัสชัยก็ดูแน่นดูเป๊ะดูเป๊ะขณะที่สันเพชรก็ดูว่ามาเปี้ยเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้สดกับเก่าเลยครับเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านสันเพชรนะครับเป็นมวยครบเครื่องนอกได้ในเหนียวรายนี้บุกบูสู้ดีนะครับหมัดศอกแรงแล้วก็ได้ในเรื่องของกระดูกมวยนะครับเบอร์ดีเบอร์ใหญ่นี่ก็ปะทะมามากมายครับสำหรับสันเพชรแต่ว่าร่างกายความสดแล้วก็ช่วงชกนี่ดูเป็นรองนะครับส่วนคู่ต่อสู้รุ่นน้องจรัสชัยรายนี้เป็นมวยสูงยาวแล้วก็ รูปร่างดีครับเป็นประเภทดักเตะดักแทงแข้งวางแม่นหมัดศอกอันตรายนะครับยิ่งชกยิ่งเก่งยิ่งชกยิ่งพัฒนานะครับสำหรับร่างกายนี่ดูจะสดกว่าแต่ว่าจรัสชัย เวลาโดนอัดโดนเบียดโดนปะทะนี่จะต้านรุ่นพี่ไหวไหมก็ต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าเดิมๆเนี่ยของเดิมๆเป็นมวยที่แบบมาคือเวลาโดนเบียดโดนเสียดสีหนักๆนี่ก็มีแกว่งๆเหมือนกันนะครับไฟนี้ก็ใจพี่ใจน้องนะครับถ้าน้องไม่กลัวพี่ก็ได้ลุ้นนะครับจรัสชัยแต่ว่าถ้าโดนหนักโดนแรงแล้วถอดใจนี่ก็เสร็จเหมือนกันนะครับคู่ที่11ของรายการครับคู่นี้สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ครับเมื่อเป็นเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งรุ่นพี่นะครับอย่างสันเพชรนะครับรายนี้เล็กกว่าสั้นกว่าเป็นมวยเปิดเกมเดินชนนะครับเตะนำปล้ำตี วงในของสันเพชรที่หายห่วงครับยี่ห้อลูกเจ้าพ่อกุมภกันลูกพระบาทเนี่ยเข่าในเหนียวแน่นเหนียวหนึบนะครับข้อแขนแข็งนะครับรายนี้อาวุธรับหมัดศอกมีมาเสริมครับโดนต่อโดนทีต่อทีครับปะทะกันไปเนี่ยดูว่าลูกบู๊ลูกดุดันดูจะดูดีกว่านะครับคู่ที่11ของรายการครับออกชอบที่รุ่นพี่อย่างสันเพชรสอสระชีพมองด้วยชนะจรัสชัยแม็กจันดีนะครับ มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่12ของรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือสันนิษลูกถ้ำเสือหรือเอกเมืองนนท์นะครับนักชกวัย30ปีครับสูง171เซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับผลงานฟอร์มหลังของสานิตในรายการวันนะครับ4ไฟครับชนะ3แพ้1นะครับมาแรกๆนี่ฟอร์มดีมากๆเพิ่งจะสะดุดนะครับโดยไฟล่าสุดนี้แพ้น็อกที่3ให้กับวาเรรีสตุนกาลีจากมอลโดวานะครับเมื่อพฤศจิกายน68ที่ผ่านมานะครับไฟล่าสุดนี้แม่โอ้โหถล่มชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่คู่ชกแต่ว่าคู่ชกนี้ก็อึดถึกทนดีเหลือเกินครับสุดท้ายท้ายสุดสานิตนี่เหี่ยวครับแฟบแล้วก็หมดแรงไปเองแล้วก็แพ้น็อกให้กับคู่ชกไปนะครับส่วนคู่ต่อสู้ทางขวามือรายนี้คืออีสานเหนือชดบางแสนนะครับนักชกรุ่นน้องวัย22ปีครับสูง172เซนติเมตรมวยจากอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของอีสานเหนือนะครับในรายการวัน3ไฟชนะ1แพ้2นะครับผลงานไฟล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับปานเผด็จ NF ลูกส่วนนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายน68ที่ผ่านมานะครับ คู่ที่12ของรายการนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ไม่ห่างนะครับใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันเลยครับเนื้อตัวดูเปี้ยดูเป๊ะด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ก็สดกับเก่าอีกคู่ครับเก่าเกมรุ่นพี่ก็อยู่ทางฝั่งทางด้านสานิตนะครับเป็นมวยเก่าช่วงมันนานนะครับรายนี้ครบเครื่องคล่องนะครับอาวุธมวยมีทุกลูก สานิตนี่ทักษะดีฝีมือสายตาเยี่ยมนะครับแต่พอโดนเบียดเยอะๆนี่ก็มียุบย่นเหมือนกันครับร่างกายความสดนี่ดูเป็นรองนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือรุ่นน้องตอนนี้คืออีสานเหนือนะครับเป็นมวยไฟเตอร์บู๊ดุดันนะครับเดินเตะเดินต่อยความขยันความพยายามดีครับแล้วอาวุธมวยของอีสานเหนือนี่มีทั้งนอกมีทั้งในนะครับแต่อีสานเหนือก็ต้องคิดไวทำไวนะครับถ้ามายึกยึกยึกยักนี่ก็รับแข้งได้อีสานเหนือนี่ก็ต้องอาศัย ใช้แผนสดบทเก่านะครับคู่นี้ครับก็วัดกันเลยครับระหว่างสดกับเก่าอีกคู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งรุ่นน้องอย่างอีสานเหนือนะครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยบุกบู๊สู้ดีครับอีสานเหนือนี่หมัดศอกอันตรายนะครับแล้วเข่าในก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับต้นๆยังไม่เบียดยังไม่ปะทะนี่ก็ดูแล้วกินกันยากแต่พอเบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทียืดเยื้อระยะยาวครับน้ำอึดน้ำทนรวมถึงท่าถดมวยของอีสานเหนือนี่ดูจะมั่นคงกว่านะครับดูแล้วสดน่าจะบทเก่าครับคู่ที่12ของรายการครับออกชอบที่อีสานเหนือชนบางแสนมองดูว่าชนะสานิตเอกเมืองนนท์หรือลูกทำเสือนะครับ มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่ 13 ของรายการนะครับคู่นี้เป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือซ่อนลักแฟร์เทคนะครับนักชกวัย 28 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรมวยจากเมียนมานะครับผลงานฟอร์มหลังของซ่อนลักนะครับ3ไฟต์หลังในรายการวันชนะ 2 แพ้ 1 นะครับโดยที่ผลงานไฟต์หลังสุดนี้มาชนะน็อกที่1นะครับยามีนพีเคแสนชัยนะครับเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือเกงขาวครับรายนี้คือบัวเขียวปอเปาอินนะครับนักชกวัย 24 ปีครับสูง 177 เซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองนะครับจังหวัดยโสธรนะครับผลงานฟอร์มหลังของบัวเขียวนะครับในรายการวัน3ไฟต์หลังชนะ 2 แพ้ 1 นะครับไฟต์ล่าสุดนี้ชนะคะแนนแมมมอสสอสระชีพเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่นี้ถ้าดูจากผลงาน3ไฟต์หลังดูแล้วก็เหมือนกันนะครับดูจากรูปร่างช่วงชกนี่ตามภาพตามสายตาบัวเขียวจะดูได้รอยกว่านะครับดูได้ใหญ่ได้เปรียบช่วงเนื้อตัวดูเป๊ะด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับมวยซ้ายอยู่ทางฝั่งทางด้านซ่อนลักนะครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเดินได้ถอยเป็นวงนอกนี่ซ้ายยาวซ้ายยาวแกสกัดแรงนะครับแล้วรายนี้ดูแล้วจะประเภทซ้ายทั้งแถบด้วยนะครับ ซ่อนลักนี่อาวุธมวยดีนะครับมีโต้มีเถียงตลอดแต่พอโดนอัดเยอะๆโดนเบียดแรงๆก็มีชะงักเหมือนกันนะครับดูแล้ววันนี้ก็แหมเสียเปรียบช่วงครับสำหรับเจ้าซ่อนลักนี่ก็ต้องออกให้เยอะทำให้ชัดนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ครับทางด้านขวามือเกงขาวและนี่คือบัวเขียวนะครับเป็นมวยรูปร่างดีครับดักเตะดักต่อยนอกได้ในเหนียวบัวเขียวนี่ก็ได้หนุ่มได้สดช่วงชกดูได้เปรียบนะครับแต่พอโดนเบียดโดนเสียดสีก็อาการมวยมีแกว่งแกว่งเหมือนกันนะครับคู่ที่ 13 ของรายการครับคู่นี้ดูแล้วเวลาโดนบทโดนเบียดเยอะๆนี่ก็มีแฟบด้วยกันทั้งคู่นะครับก็ต้องดูว่าใครจะเก็บอาการซ่อนอาการได้ดีกว่ากันนะครับก็วัดเลยครับระหว่างซ้ายกับขวานะครับเมื่อเปลี่ยนมาแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านบัวเขียวนะครับดูแล้วหนุ่มหน้าหนุ่มสดครับแล้วได้รอยได้ใหญ่วงนอกใกล้เคียงคู่ขี้เนี่ยบัวเขียวก็ยังมีเข่าในให้ได้ลุ้นอีกช็อตนะครับจังหวะจับจังหวะล็อกเกี้ยวไปเกี้ยวมาบัวเขียวตัวใหญ่ครับจังหวะยกจังหวะเสียบดูแล้วตัวใหญ่ทำแล้วเห็นนะครับคู่ที่13ของรายการครับออกชอบที่บัวเขียวปอเปาอินมองดูว่าชนะซ่อนลักแฟร์เทคนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เป็นมวยไทยรุ่นสตรอเวทนะครับ ซ้ายมือครับนี่คือก้องชัยชาไหนดอนเมืองนะครับนักชกวัย 23 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรมวยจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของก้องชัยครับในรายการวัน3ไฟชนะ 2 แพ้ 1 นะครับโดยที่ผลงานไฟล่าสุดนี้ชนะคะแนนวอเตอร์กอนซาเวสจากบราซิลนะครับเมื่อกันยายน 68 ที่ผ่านมาส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้คือตุยรินทัศน์นะครับ นักชกวัย 22 ปีครับสูง 169 เซนติเมตรจากเมียนมานะครับผลงาน 3 ไฟหลังของตุยรินทัศน์ก็ชนะ 2 แพ้ 1 นะครับโดยที่ผลงานไฟล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับ 3A ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับเมื่อกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่เอกนำรายการดูจากผลงานฟอร์มหลังดูแล้วก็คล้ายๆกันครับคู่นี้รูปร่างช่วงชกดูแล้วก็ไม่ห่างครับใกล้เคียงคู่ขี้สูสีนะครับเนื้อตัวก็ดูเปี้ยด้วยกันทั้งคู่ คู่นี้เชิงชกของทั้งคู่นะครับก้องชัยนี่เป็นมวยซ้ายนะครับซ้ายจัดจ้านบูได้บุญได้อาวุธมวยครบเครื่องคล่องนะครับ ก้องชัยนี่นอกได้ในดีนะครับไฟนี้ก็ต้องชกด้วยความรัดกุมนะครับก็ต้องมือไม่ตกกาดไม่หล่นนะครับเพราะว่าคู่ชกนี่อาวุธลับแล้วก็ของอันตรายเยอะ ส่วนคู่ต่อสู้ตุยรินทัศน์ครับรายนี้เป็นมวยบูสู้การายการชนนะครับหมัดอันตรายแล้วก็น้ำอึดน้ำทนดีนะครับก่อนนี้ฟอร์มสดนะครับตุยรินทัศน์ชนะมา4ไฟรวดพึ่งสะดุดในไฟล่าสุดให้กับซ้ายไฟรำทุ่งอย่าง 3A นะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้ดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างช่วงชกแล้วก็อาวุธมวยที่ดูแล้วหนักแรงด้วยกันนะครับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านก้องชัยนะครับก้องชัยเนี่ยประเภทเดินได้ถอยเป็นนะวงนอกก้องชัยนี่ก็ฝีมือได้นะครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายคอยดักคอยสวนนะครับแล้วหมัดศอกอันตรายมากๆหรือจะเดินจับในปั้มตีก้องชัยก็ดูว่าทำได้ดีนะครับเพลงเข่าก็ดูเหนียวแน่นดูแข็งแกร่งดูแข็งแรงนะครับต้นป้องกันตัวให้ดีครับมือไม่ตกกัดไม่หล่นนะครับไม่พลาดหลับหล่นเนี่ยผมมองว่ายืดเยื้อกันไปแล้วมากยกอาวุธมวยของก้องชัยดูจะหลากหลายกว่านะครับก้องชัยนี่มีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบที่ทางด้านก้องชัยชนะดอนเมืองมองดูว่าชนะตุยรินทัศน์จากเมียนมานะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบนะครับในรายการศึกวันลุมพินีนัดที่ 140 กันอีกสักครั้งนะครับเริ่มต้นกันที่คู่ที่ 2 ของรายการนะครับก็ออกชอบที่รันมะจากญี่ปุ่นนะครับประเภทซ้ายหนักแรงนะครับแล้วก็รวดเร็วเข้าออกไวครับดูจะ จัดจ้านกว่าครับมองว่าชนะฉลามขาวทีมเมดี้ซาตูนะครับ แล้วข้ามมาที่คู่ที่ 7 นะครับออกชอบที่แอนต้าคราเซมนะครับจากเมรารุสนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับรายนี้ช่วงหลังนี้กำลังขาขึ้นเลยครับอยู่ในช่วงกำลังดีวันดีคืนครับอาวุธแรงด้วยหมัดอันตรายครับซ้ายขวานี่นับน็อกได้ตลอดมองว่าชนะฮัมซาราซิสจากโมร็อกโกนะครับส่วนคู่ที่ 8 นี้ก็ออกชอบที่แป๊บซี่สอจารุวันครับรายนี้เก่าเกมครับนอกได้ในดีอาวุธมวยดูจะมีเยอะกว่าครับมองว่าชนะเพชรเมืองเดชจากติ๊กอุบล แล้วข้ามที่คู่ที่ 10นะครับออกชอบที่รุ่งเรืองเล็กเทียนมวยไทยนะครับรายนี้ครบเครื่องคล่องนะครับนอกได้ในเหนียวนะครับต้นๆก็หนักแรงเหมือนกันครับมองว่าชนะอิหมามกาจิเอฟจากรัสเซียนะครับส่วนคู่ที่ 11 นี้ออกชอบที่สันเพชรสอสระชีพนะครับเล็กกว่าสั้นกว่าครับแต่ว่ารายนี้เก่าเกมครับกระดูกดีด้วยประสบการณ์ชูบินสูงนะครับนอกได้ในเหนียวหนึบเลยครับหมัดศอกก็อันตรายครับมองว่าชนะจรัสชัยแม็กจันดี ส่วนคู่ที่2นี่ออกชอบที่อีสานเหนือชดบางแสนนะครับได้หนุ่มได้สดได้ซับร่างกายครับบทเบียดเสียดสียืดเยื้อระยาวนี่ดูแล้วสดจะบทเก่าครับมองว่าชนะสานิตเอกเมืองนนท์ แล้วก็คู่ที่3ของรายการออกชอบที่บัวเขียวปอเปาอินนะครับเชิงชกนี่ดูแล้วคล้ายๆกันแต่ว่าบัวเขียวได้รอยได้ใหญ่ครับจังหวะยกจังหวะเสียบบทเบียดเสียดสีปะทะกันไปเนี่ยลูกเล็กลูกใหญ่ดูแล้วน่าจะมีผลมองว่าชนะซ่อนรักแฟร์เทคนะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการออกชอบที่ก้องชัยชะไหนดอนเมืองซ้ายยาวซ้ายยาวนี่สกัดแรงเลยครับหมัดศอกก็อันตรายด้วยแล้วเข่าในก็ดูแข็งแกร่งดูแข็งแรงครับมองว่าชนะตุยรินทัศน์จากเมียนมานะครับแล้วก็4ดาวมาฝากแฟนมวยอีกเช่นเคยนะครับดาวแรกนี่เป็นดาวซุกี้ออกชอบไปที่ แอนตาคาเซมนะครับส่วนดาวที่2นี่เป็นดาวหมาร่าออกชอบไปที่เป๊ปซี่สอจารุวันส่วนดาวที่3เป็นดาวชาบูออกชอบที่อีสานเหนือชดบางแสน และดาวที่4เป็นดาวหมูกระทะออกชอบที่ก้องชัยชะไหนดอนเมืองนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกวันลุมพินีนัดที่140นัดส่งท้ายเดือนมกราคมนะครับแฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ